เราก็ เลยนะคะเลยร้าน
รอคอยอย่างมีความหวัง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับ juuuuunewadee นะคะ ถ่ายไปเรื่อยวันนี้นะคะ จูนก็จะเป็นคลิป one day with my friend นะคะ วันนี้จูนจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนครปฐมแบบชิลๆ slow life slow life นะคะ นครปฐมเนี่ยเป็นจังหวัดที่แบบอยู่ไม่ไกลกรุงเทพมากนะคะ ก็เลยจะไปแบบชิลๆกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปนครปฐมนะคะ เดี๋ยวจูนจะไปรับเพื่อนก่อนค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนแต่งตัวเสร็จหรือยัง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ 10 โมงแล้วนะคะ ทุกคน ถ้าช่วงเนี้ยแบบคลิปลงช้าก็อย่าเพิ่งว่ากันนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้จูนเหมือนเดิมนะ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จูนด้วยนะคะไปค่ะ เดี๋ยวเราไปรับเพื่อนและไปนครปฐมกันเลย
นะคะบรรยากาศลึกลับมาก
เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะไปร้านเค้กนะคะ ที่แบบเพื่อนแนะนำมาว่าเค้กอร่อยและต้องรีบมาเพราะไม่งั้นจะหมดก่อนนะคะ เราจะไปดูกันค่ะว่าหน้าตาเค้กอะที่แบบอร่อยอร่อยอะจะเป็นยังไงนะคะ
เราก็ เลยนะคะเลยร้าน
แล้วเราก็เลย <laughs> มัวแต่พูด
พูด
คนเยอะอยู่นะ
คนเยอะมากร้านนะคะอยู่นู่นค่ะเราเลยมาแล้ว
ตอนนี้นะคะจูนก็อยู่ร้านบ็อกนะคะ คนเยอะมากทุกคน คนแตกแตนมาก บัตรคิวของจูนนะคะ คิวที่ 23 แต่ตอนนี้คิว 2
แต่ตอนนี้คิวสอง
ต้องเป็นชั่วโมงแน่ๆเลย หรือยังไงดีควรไปร้านอื่นก่อนไหมหรือว่ารอคอยอย่างมีความหวัง
คุณคิดว่าเราจะได้ทานไหมคะวันนี้
ได้ค่ะ อันนี้คิวที่ 8 แล้ว
ถึงคิวที่ 23 ของเราแล้วเนี่ย มันจะเหลืออะไรให้เรากินไหมคะ
น่าจะเหลือแหละแต่อาจจะไม่อร่อย
ตอนแรกอยากกินเค้กนะ ตอนนี้เริ่มอยากกินข้าวแล้ว น้องไม่ทำหน้าที่
ใกล้ได้กินแล้วทุกคน ตอนนี้คิวประมาณ 20 แล้ว มาดูกันนะคะว่าจะอร่อย สมกับที่รอไหม เป็นไงคะ
อร่อยมาก
สมกับที่รอไหม หลังจากที่เรากินเค้กอิ่มนะคะ <laughs> เราก็มาต่อด้วยของคาว นี่เราจะมากินร้านแบบ
ตอนนี้อยากกินอะไรแบบเผ็ดๆมาก
เค็ม เผ็ดเผ็ดเค็มเค็มเรามากินร้านแบบบ้านๆเลยทุกคน อยู่ริมทางเลย ไปดูกันว่าจะอร่อยไหม แต่จริงๆร้านแบบเนี้ยอร่อยนะ
บรรยากาศดี
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ร้าน Autumn House นะคะร้านน่ารักมากทุกคนคือแบบร้านนี้นะคะจะมีทั้งแบบของคาวของหวานเลยนะใครที่แบบอยากมาหาข้าวกินหรือว่าอยากมาหาน้ำแบบเย็นๆทานก็มาที่นี่ได้มุมถ่ายรูปแบบจุกๆเลยค่ะอันนี้ที่จูนสั่งนะคะ Green Peach หรือเปล่าจูนไม่แน่ใจน่าจะใช่นะ Green Peach ก็อีกเมนูหนึ่งนี่น่าจะเป็นกาแฟ เมนูน่าจะเป็น signature ของร้านนะคะ พักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเราก็จะไปอีกร้านหนึ่งนะคะอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นร้านที่แบบเพิ่งเปิดใหม่นะจูนก็ยังไม่แน่ใจนะว่าแบบเปิดมาได้กี่วันกี่เดือนแล้วนะคะ แต่เห็นเขาบอกเป็นร้านเปิดใหม่เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ร้านบาริสุทธิ์แล้วค่ะเป็นร้านสุดท้ายที่เราจะมานะคะที่นี่นะคะเป็นคาเฟ่เปิดใหม่ทุกคนเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่าจะมีมุมอะไรถ่ายรูปบ้าง ทุกคนร้านแบบน่ารักมากๆเลยนะคะใครที่มานครปฐมนะก็อย่าลืมแวะร้านนี้นะคะจะบอกว่ามุมถ่ายรูปคือเยอะจริงๆนะคือเขาเซตไว้แบบเยอะมากๆสามารถเข้าไปถ่ายได้หมดเลยนะคะในสนามหญ้าอะไรแบบนี้จะมีทั้งแบบเป็นแคมป์มีทั้งแบบที่ไว้วาดรูปเนาะแบบจักรยานอะไรแบบเนี้ยตอนเนี้ยเวลาเกือบ4 โมงใช่ไหมคะแดดค่อนข้างร้อนเดี๋ยวจูนนั่งพักกินน้ำแป๊บหนึ่งแล้วค่อยออกมาถ่ายรูปนะคะคนอย่าลืมมานะร้านนี้ชื่อว่าบาริสุทธิ์ค่ะ นอนไปไหน นอนไปไหน เฮ้ทุกคนเห็นบรรยากาศคร่าวๆไหมคะที่จุนพามาเดินดูเฮ้ยคือมันแบบมุมถ่ายรูปเยอะจริงๆนะจุนดูเหงื่อจุนดิหน้าชุ่มฉ่ำไปหมดแล้วค่ะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วค่ะ พอเป็นพิธีเหนื่อยมาก คือจริงๆอ่ะแบบมุมมันถ่ายรูปแบบเยอะมากเลยนะ แต่จูนกับตูนนะไม่ไหวแล้ว เพราะมันร้อน ร้อนแบบร้อนจริงจังดูสภาพหน้าดิเปียกมากแล้วนี่ เพื่อนบอกจะเป็นลมแล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
วันนี้ก็จะเป็นทริปสั้นๆนะคะ ที่จูนกับตูนมาเที่ยวนครปฐมนะคะ แบบชิลๆสบายๆเนาะสบายหรือเปล่าไม่รู้แต่ร้อนมาก ยังไงทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามจูนด้วยนะคะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จูนด้วยนะคะ และคลิปหน้าจูนจะไปไหนจูนจะทำอะไรก็อย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบาย